ท่านได้ให้เกียรติมาร่วม
ที่ห้องบอลลูม C ชั้น 2 โรงแรมยูเพรส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายสฤษดิ์ วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังการชี้แจง และให้ข้อคิดเห็นการประเมินพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ โดยคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาดำเนินโครงการการศึกษาความเหมาะสม เพื่อเตรียมประกาศพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ เสนอต่อองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สำหรับการประชุมเพื่อรับฟังการชี้แจง และให้ข้อคิดเห็นการประเมินพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเพื่อศึกษาศักยภาพของพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบายสำหรับเตรียมความพร้อมในการประกาศเขตพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และสร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ และร่วมพัฒนาพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นายเชษฐาชัยศักดิ์ตัวแทน DMO เครือข่ายภาคประชาชน และในฐานะรองผู้อำนวยการอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกเปิดเผยว่า มติที่ประชุมในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี ได้เสนอต่ออพท.ในวันนี้ให้ทำการศึกษาอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบก และถนนสายวัฒนธรรมตำบลเขมราฐถนนคนเดิน บ้านลาดเจริญเจียดนาแวง อำเภอเขมราฐเพื่อพิจารณาเตรียมประกาศเป็นพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้านธรรมชาติและวัฒนธรรมตามลำดับ สำหรับเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ประกอบด้วย 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอพท.ได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่ โดยใช้องค์ความรู้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก หรือ GSTC ตั้งแต่ปี 2562 และในปี 2564 นี้มีแผนดำเนินงานพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และการพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เพื่อต่อยอดคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชน ให้พื้นที่อีสานใต้ให้เกิดเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวต่อไป
ชื่อเรื่องสีใหม่นี่ไม่ใช่ดาราต้องชื่อตัวละครไอ้เจ้าสีเจ้าเมืองแล้วใหม่เข้าไปยอไม่อยากโฆษณามีหลาย